แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกพวกแกฉันจะฆ่าแก
เฮ้ย
สู้เขาอาจารย์สู้เขา สู้เขาอาจารย์ สู้เขา
อาจารย์ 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 อาจารย์
เนี่ยอย่างเงี้ยหมายถึงว่าช่วยด้วย อย่างเงี้ยหมายถึงช่วยด้วย ไม่ใช่เชียร์อาจารย์
อาจารย์
ต้องใช้เรียกต้องปลุกกันไว้อันตราย
แข็งหมดแล้วอาจารย์ของเจ้าอะอะไรก็ไม่รู้สึก ฉันบอกแล้ว แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไออาจารย์หน้าโง่
โอ้ยมันก็อยู่กันนิ่งเลย
เก่งมากเลยอะ อยู่จนตัวแซวไม่มีดิ้นยังปิดนี่ได้เลยอะ ก็ชนะดีกว่าแพ้ดีกว่า แกเอาชนะตลอดเลยอะนิดนึงก็ไม่ยอมน้องแต่คน
นี่ไม่ใช่ผี
ลูกชิ้นได้มากกว่ากินก๋วยเตี๋ยวก็ยิงไปทวงแม่ค้า
พวกอ้วน
ไปกินกันสองคนเหรอที่ไหนวะ
ไอ้นี่มันอยากรู้จริง
แปะแปะแปะ
แปะตรงนี้นะ
เอามาเล่นแพ็กกิ้งว่ะ ตรงๆดิ
เนี่ยเล่นอะไรไม่ห่วงน้องอ่ะ ไม่รู้น้องจะเป็นอะไรจะเจ็บจะปวดก็ไม่จะพอน้องไปบ่นข้างหลังก็ขอโทษ
มีอยู่นิดนึง แม่ยังยันถึงเลยแหละ
กล้าสบายไหมล่ะ อ่ะ นิดนึงอ่ะ
เคยเห็นด้วยกันไปแล้วตอนนั้นเคยไปด้วยกันเลยดิ
โอ้ของเห็นก็ของชำร่วย
โอ้มันยังไม่ เอาเข้าเรื่องนี้หมดล็อกแล้วอยู่แล้วหมดล็อกแล้วเดี๋ยวเล่นกับพี่ที่พี่หมดล็อกแล้วพี่ไม่เล่นอะไรแล้ว
เอาละ แยกย้ายจะไปดูดเลือดพวกมันให้หมด
อาจารย์ มีของดีเปล่ามีของดีเปล่า
4 ต่อ 4ก็ไม่น่ากลัวนะ
หมดแล้วยัง
บ้าเหรอมากัดเราจะเป็นผี
ไปกัดพวกมันให้หมดเลย
อาจารย์
เฮ้ยเป็นผีหมดแล้ว ไอ้
นี่ผี
นี่เอ้าโธ่ตายคู่เลยทีนี้ แยกกันสิแยกกันก่อน
น่ารักมากเลย ดูดิ
อะไรของเนี่ย ไอ้เท่ง ไอ้เท่งโถ่เอ้ย โถ่พี่เท่ง เฮ้ย เล่นอะไรมา ใส่ไว้ อย่าเล่นอย่าเล่นแมวขอได้ไหม
ขอให้
เอาไม่ใช่อะไรวะ ขอให้มันเก็บอุ้ยตายตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกายทุ่มเท ไม่เราไม่เล่นกันอย่างนี้ไง
ยังมีตลกอ่ะเกียรติการทุ่มเทอ่ะ
เราไม่เล่นอย่างนี้พี่เลี้ยงไม่เอาเราไม่เล่นกันอย่างนี้ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้เท่งขอร้อง
โด่งหลัง
เฮ้ย เท่งไม่เอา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 
มาใกล้
ก็ไม่เล่นน้องไม่เล่นไง
หาอะไรอ่ะ
ไม่โด แล้วเท่งพอแล้วขอไหว้แล้วกราบแล้วเอา
เอามานี่
ไอ้วิทย์ โอ้ยไอ้เท่งไอ้ โอ้ยพอแล้ว เสียงน้องไม่มีอ่ะ พอน้องกลัวเอ้ยดูมันดิ พอแล้วพี่เท่งพอแล้วพอ
เอาพอ มานี่ตามมาตามมาตามมา
จ้า
ตามมาตามมา มาใกล้ๆ
พอแล้ว
รู้เลยอ่ะ
มา เฮ้ยเท่ง
อะไร
อย่ามาใกล้ดิ
อะไรเดี๋ยวกลัวอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวกลัวอะไร
หัวกบเหรอ
กลัวถุง กลัวถุงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
ร้องตายร้องตายแน่
กลัวถุงอ่ะ
โอ้ย เออ
เฮ้ยเท่ง